I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith.
สวัสดีครับ ผมจะมาสอนวิธีการโหลด The Amazing Spider-Man นะครับ อย่างแรกครับ ให้เรามาเข้าเว็บนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เว็บนี้ไว้นะแล้วก็กดเข้าไปที่ดาวน์โหลดตัวนี้ครับ กดเข้าไปเลยนะฮะ กดเสร็จนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวออกนะฮะ เราก็เข้าไปที่ตัวนี้ครับ เราเราจะมีโปรแกรมสองโปรแกรมนี้นะครับ ผมจะแนะนำให้เป็นโปรแกรมนี้แล้วกัน นี่ครับ โปรแกรมนี้ นี่เข้าไปเลยครับ โหลดจาก Play Store นะครับ โอเค หลังจากที่เราไอ้นั่นมาเสร็จแล้วนะครับ ให้เรา เพราะตอนแรกเราก็โหลด The Amazing Spider-Man แล้วครับ เดี๋ยว The Amazing Spider-Man อยู่ไหนเนาะ สงสัยผมลบไปแล้วครับ ให้เราก็ ให้เราเข้าไปที่ตรงนั้นนะฮะ กดเข้าไปนะฮะ แล้วก็ กดเข้าไปแล้วก็ไปก๊อปที่มันจะเป็นเว็บ ให้เราไปติดตั้งไอ้นั่นก่อนนะครับ ติดตั้งตัวเกม พอติดตั้งตัวเกมเสร็จนะฮะ เราก็เข้าไปที่ Android นะฮะ นะครับ ติดตั้งแล้ว มันจะให้เรา นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้นะฮะ มันจะติดตั้งใส่ตัวนี้ไปแล้วนะครับ พอ พอเราติดตั้งเสร็จก็แค่นี้ครับ ติดตั้งตัวเกมมันเสร็จนะฮะ อืม ก็แค่นี้ครับ ก็เสร็จเรียบร้อย มันก็จะลงให้เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ หนึ่งจิกสิบห้านะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันพักหน้าครับ ถ้าเกิดไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ได้นะครับ ผมลืมบอกไปนะฮะ ถ้าเกิดเรากดดาวน์โหลดเข้าไปนะ กดเข้าไปนะ ให้เราเลือก เลือกอัน อันนี้ครับ อันนี้ แล้วให้ก็ให้เรากดดาวน์โหลดตัวนี้ครับ แล้วก็ดาวน์โหลดตัวนี้ด้วยนะครับ สองอันนี้ฮะ จะเลือกอันไหนก็ได้นะครับ เลือก เลือกสอง กด กดอันนี้นะครับ อันหนึ่งครับ แล้วก็กดตัวนี้ครับ บ๊ายบายครับ อ่า ผมลืมบอกนะฮะ บ๊ายบาย เจอกันบ้างนะ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
Yeah.